เอสเธอร์ครับถามถึงที่ชอนโพสต์
ค่ะ
เป็น
<chuckles> รูปไหน อ๋อ ที่คำยินดีใช่ไหมคะ เอ่อ อืม ก็ ก็ไม่อะไรนะคะ เพราะว่ารูปนั้นเนี่ยเป็นรูปที่หนูลงด้วยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน แล้วก็กลับมาเจอกันร่วมงานกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยินดีที่ได้พบเจอตามที่เขาเขียนในแคปชันนะคะใช่
หลายคนก็มองว่าเหมือนเขาเป็นการแสดงความยินดีที่เราเหมือนแบบเปิดตัวคุยกับเคนอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย หนูว่าไม่ใช่หรอก ไม่ใช่เลยค่ะ ก็น่าจะตามที่เขาเขียนแหละ ใช่ ใช่ค่ะ
เขามีแอบแยบถามถึงแบบเรื่อง
ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ คือในเวลางานเราก็คุยแค่แบบ แบบ เป็นยังไงบ้างไปเกาหลี แล้วก็ทำงานกันมากกว่า ไม่ได้มีการคุยถึงเรื่องส่วนตัวเลย
กับการมากลับมาทำงานกับพี่ชอนอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นยังไงคะ
ดีใจ ดีใจค่ะ ทุกครั้งที่ได้กลับมาทำงานกับพี่ชอนก็ดีใจ เพราะว่าเราห่างหายไปจาก อ่า ปิดกล้องละครไปเราก็ไม่ได้เจอเลย เราไปเกาหลีมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาเจอเขาก็เป็นคนแรกที่เราแบบว่าทำ เริ่มทำงานด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแฟนๆหรือที่ค่ายเราเองว่ายังไงบ้าง
ก็ ข เขาก็เชียร์ แล้วก็บอกว่า เฮ้ย เมื่อไหร่หนังสือจะออก อยากที่จะแบบว่าซื้อแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มีการ repost รูป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ดีค่ะ เขาก็เชียร์กันค่ะ
จริงแล้วความสนิทสนมของ
เอสเธอร์กับชอน
กับชอนเนี่ยมันยังเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะ ใน พาร์ต ของ ใน พาร์ต การทำงานของเรายังเหมือนเดิม ก็คือพูดคุยปกติไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ได้มากขึ้นหรือน้อยลงค่ะ ยังเหมือนเดิม
ชอนมีปัญหา
ไม่ ไม่เลยค่ะ เพราะปกติแล้วเราก็ใน ใน พาร์ต ของการทำงาน เราก็เจอกันในแค่ใน พาร์ต ของการทำงานอยู่แล้วค่ะ ใช่ เราไม่ได้มีการคุยถึงเรื่องส่วนตัวเลย
แต่เรียกว่าเราต้องเว้นระยะห่างกันมากขึ้นไหมคะเพราะว่า เหมือนเราก็มีเออคนรู้ใจ
อุ๊ย ปกตินะคะ ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยค่ะ คือเราทำงานยังไงก็อย่างงั้น เราเจอยังไงก็อย่างงั้นค่ะ ไม่ได้มีการแบบว่า เฮ้ย ต้องเว้นความสัมพันธ์ให้ห่างมากขึ้น หรือว่าให้สั้นลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อย่างตอนนี้กับเคนเป็นไงบ้างคะ
เห็นล่า
มี ดีค่ะ ดีค่ะ
อืมอย่างล่าสุด
ล่าสุดมีการแบบคอมเมนต์ในอินสตาแกรมแล้วทุกคนก็อุ๊ยหวานจังเลย
อืม
ใช่ พี่เขาไปเที่ยวค่ะ ก็เลยมีการแบบว่าคอมเมนต์แซวกันในไอจี อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคนก็แซวบอกว่าเอ๊ะเอสเธอร์ทนคิดถึงพี่เขาไม่ไหวอะไรอย่างงี้
อ๋อ ก็ ก็ ก็อยู่ไกลค่ะ เขาอยู่ไกลด้วย แล้วเราก็อยู่นี่ ก็เหมือนแบบว่าก็คอมเมนต์ทักทายกัน แซวกันปกติค่ะ
เฟซทง FaceTime อะไรอย่างงี้ไหม
หวานข้ามประเทศเลยเนาะ
อะไรนะคะ
FaceTime อะไรอย่างงี้บ้างไหม
FaceTime ก็มี มีบ้างค่ะ มีบ้าง โทรคุยกันก็เป็นปกติค่ะ
เรียกว่าส่งก่อนเข้านอนได้ทุกวัน
อ๋อ มันก็ต้องมีบ้างนิดหนึ่ง อะไรอย่าง งี้ <laughs> ค่ะ
เอ่อพี่ตอน พี่เคนตอนนี้ถือว่าเป็นคนพิเศษของเอสเธอร์ไหมคะ
ก็ระดับหนึ่งค่ะ ก็ถือว่าเรา เราให้กำลังใจกัน เราคุยกันไปเรื่อย ๆ มีเรื่องอะไรก็ปรึกษากันดีกว่าค่ะ
แต่ก็มีกระแส
แฟนๆว่ายังไงบ้างพอแบบเห็นคอมเมนต์น่ารักน่ารักหรืออะไรอย่างงี้ของเรา
เขาก็ เขาก็มีคอมเมนต์มาแซว อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าแต่ละคนเขาก็น่ารัก เขาก็ขำ ๆ ดีค่ะ เห็นเราแบบแซวกันผ่านไอจี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอสเธอร์ก็เหมือนแบบไม่มีกั๊กกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยคราว
แต่ก็มีกระแสด้านลบ
ก็
นี้
ก็ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ปกติอะค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก็มีกระแสด้านลบมาเหมือนกันว่าเราประกาศตัวกับพี่เคนเพื่อเรียกงาน
โอ๊ย ไม่จริงเลยค่ะ ไม่จริงเลย เพราะว่าจริง ๆ แล้วหนูกับพี่เคนเคยร่วมงานกันมานานมากแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้แบบว่า ไม่ได้คิดว่าจะได้มาเจอกันด้วย มันเหมือนแบบว่าโลกมันค่อนข้างกลมด้วยค่ะ เพราะว่าเขาก็อยู่คนละช่อง อะไรอย่างเงี้ย ก็เราก็ไม่ได้เจอกันเลย แล้วก็เพิ่งมาเจอแบบเมื่อ เมื่อปีนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขากลับมาจะมีของฝากอะไรให้เราไหมคะ
โอ้ อันนี้ไม่แน่ใจเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เหมือนมีข่าวว่าจริงๆพี่เคนเขาก็จะเราตั้งแต่ตอนที่แบบอยู่ช่องเดียวกันแล้ว
อ๋อ ก็ ก็ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ อันนี้เรา เราไม่รู้เลย
กดดันไหมครับหลายคนจับตาคู่เราเป็นแบบเยอะมากเลย
จริง ๆ ก็กดดันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยแบบว่ารู้สึกว่า เฮ้ย มันมีคนแบบค่อนข้างจับตามอง แล้วก็ค่อนข้างแบบว่าติดตามอะไรมากขนาดเนี้ย ก็รู้สึกเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้กดดันอะไรแบบซีเรียสขนาดนั้น ก็ถ้ามีคนชอบก็ดี ก็ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆพัฒนาไหมคะ
ใช่ เราค่อย ๆ เป็นค่อย ๆ ไปดีกว่าค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
อะไรนะคะ
อ้าว
พี่โอ <chuckles> ก็ ก็สนิท สนิทที่สุดค่ะ
แต่ยังไม่ให้สถานะเป็นแฟน
ยัง ยังไม่รีบค่ะ ยังไม่รีบ
คุณแม่ไฟเขียวไหมคะ
คุณแม่ไม่ได้ไฟเขียวหรือว่าไฟแดงค่ะ แม่ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลา แล้วก็อยู่ที่ลูกแล้วกันค่ะ
ปกติคุณแม่ห่วงเอสเธอร์ไหม
แม่ห่วงไหม หนูว่าแม่ทุกคนรักลูก เขาก็ต้องมีช่วยสกรีน ช่วยดู ช่วยคอยให้คำปรึกษาอะไรที่ดีก็ว่าดี แต่ถ้าอะไรที่ไม่ดีแม่เขาก็คอยซัปพอร์ตเราอยู่ข้างหลังอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าตอนนี้คุณแม่ก็เหมือนจะให้ผ่านกับพี่เคนปะคะเพราะว่า
โอ๊ย อย่าเพิ่งเรียกว่าให้ผ่านเลย เรียกว่าเรา เราทำความรู้จักกันไปเรื่อย ๆ ดีกว่าค่ะ
พี่เคนนี่เจอคุณแม่บ่อยไหมคะ
เจอบ่อย เจอบ่อยค่ะ เวลาไปไหนก็ ก็ ก็คุณแม่ก็ไปด้วยตลอดค่ะ
คุณแม่ว่าไง
เขาก็ดู เขาก็ดูน่ารักดีค่ะ ดูแบบว่า คือด้วยความที่เขาเป็นคนแบบว่าลุย ๆ เป็นคนตลก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแม่ก็เป็นคนที่แบบพอได้ ถ้าได้คุยกับใคร ถ้าได้คุยกับเขาจริง ๆ คือก็จะรู้ว่าคุณแม่หนูเนี่ยเป็นคนที่สบาย เป็นคนที่ตลกเหมือนกันน่ะค่ะ อืม ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะมีเอาอีกไหม
<laughs>